ดีค่ะ อันนี้ขาไก่ที่เดือดแล้วนะคะอ่ะมายืนลูก ใส่อันนี้ลงไป น้ำยะนางที่ปั่นข้าวบงข้าวเบือ ใส่ลงไปค่ะ
มันเห็นขา
อะไร
มันเห็นขา
หืม
มันเห็นขา
ขาแล้วอ่ะเดินเข้ามา ก็อยากให้เห็นหม้อนี่ดีน่าเกลียด ไอเนี่ย ใส่ลงไป ที่ปั่นใบยะนงใบยะนาง ล้างลงไป คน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  สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ ใส่หน่อไม้ที่ต้มแล้ว เยอะมากเลยอ่ะดูสิ เยอะมากเลย ต้มแล้วลงไป เทไปเลย แล้วก็คนคนคน รอหม้อเดือด ปิดฝาก่อนรอหม้อเดือด หม้อเดือดแล้ว ใส่บักอื้อลงไป แกงนาวานเด้อ แกงลายกระโดก ใส่บักอื้อลงไป ใส่เห็ดหอม เห็ดกระตันกระใส่พี่น้องเอ้ย มันมีหลาย อุปกรณ์มีหลาย แกงนาวานคักๆ หม้อใหญ่ เดี๋ยวสิใส่ปลาร้า คุณหลาน คุณหลานสิบ่เหม็นบ่คุณหลานใส่ปลาร้านะ หลานเบะข่อย ปลาร้าหลบหน่อยนะคะ <laughs> ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่ตอนมานำจังนัว ปลาร้ากันปลากระดีมาจากมหาสารคาม สิบอกเค็มสิบ่เนาะ มันต้องตวงเลยเนาะ จึ๊ก ให้มันตวงตวงเนี่ย แซ่บบ่แซ่บก็ได้ปลาร้าเนี่ยแหละพี่น้องเลย หม้อเดือดแล้วปัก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  ให้ปลามันนั่นก่อนปลามันสุกก่อน หน่อไม้เอามาจากเพชรบุรีญาติเอามาให้ค่ะ ต้มไว้ หลานสาวถือให้ ไม่ได้ขากล้องมา เดือดแล้วปัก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 แล้ว แล้วกินปลาร้า น้ำหน่อยบอบินเลย ยายเติมน้ำใส่เนาะน้ำหน่อยจริงๆนะ จะต้องเติมน้ำก่อน น้ำน้อยน้ำน้อย เติมน้ำจักหน่อยกันเด้อค่ะ ตอนแรกว่าก็เอาพอดีใส่บักอื้อลงไปขึ้นหน่อย น้ำกินนะคะ บักอื้อซุปก็ใส่ได้ เดือดอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ใส่รสดี ผงปรุงรส ใส่หมดนี่แหละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เพราะมันมีแค่นี้ ย่านข้าวเบื่อติดก้นหม้อ จับดีๆด้วยลูกกล้องอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวโดนนั่นยาย ขาแขนยาย ชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย พอละ บัดบอแซ่บยังใส่ใหม่พี่น้องเลย ให้มันเดือดซะก่อน ปล่อยให้มันเดือดซะก่อนแกงใส่ผักสะแงงเด้อมื้อนี้ ปิดไฟปะเดี๋ยวยายชิมก่อนนะโฟกัสยายด้วยเหงื่อไหลไคย้อยอ่ะ โอ้ ชิมก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บ โอ้แซ่บ โอ้แซ่บโอ้แซ่บ ได้กี่นาทีลูก กี่นาทีมองดิ
หกนาที
ใส่ผักสะแงงพี่น้องผักสะแงงผักสะแงงก็มาจากเพชรบุรีญาติเอามาให้ สิได้ปรุงหม้อเลยเด้อ ปรุงหม้อปรุงหม้อปรุงมาใส่พี่น้อง ยกมาใส่พี่เดี๋ยวยายถืออันนี้ก่อน ถ่ายคลิปอยู่ ยกมาใส่พี่ มันสิบอกหักป่ะ อ่าไม่ต้องมาลูก ปิดฝาก่อนนะพี่เนาะ
เจ็ดนาทีแล้ว
เออ อ่ะปิดฝาหันหน้ามาจะได้จบคลิปแกงไม้เท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องรัศมีฟรีสไตล์ขอขอบคุณค่ะ